แกนึกว่าฉันไม่รู้เหรอ ทั้งกฎทั้งทัชชัยไหนจะเจ้าคำอิน และท่านชายสดายุอีก
ดิฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่ใช่
จะไม่เชื่อน้ำหน้าคนอย่างแกหรอก แกมันชอบโกหก ชอบประจบสอพอปั่นหัวผู้ชายเล่น ถ้ามีเวลาว่างอ่ะ ก็ช่วยสั่งสอนของใช้ของแกบ้างนะ อย่าเรียกอ่านมาก้าวร้าวกับฉันเด็ดขาด เพราะอีกหน่อยอ่ะฉันก็จะเป็นว่าที่คุณนายเบญจรงค์แล้วอ่ะ ใครที่ทำอะไรกับฉันไว้ อย่าหวังเลยนะ ว่าจะได้อยู่ที่นี่ต่อไป
คนงานที่นี่ทุกคนเป็นคนงานที่คุณพ่อจ้างไว้ เพราะคุณพ่อท่านไว้วางใจว่าทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคุณกรกฎหรือใครก็ตาม ไม่สามารถไล่ออกได้หากไม่มีเหตุอันสมควร
นี่มันก้าวร้าวกับฉันขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่สมควรไล่มันออกงั้นเหรอ ฮะ ฮะ
ถ้าการที่เขาปกป้องทรัพย์สินของเบญจรงค์หรือว่าปกป้องคนในบ้านเบญจรงค์แล้วก็ดิฉันเห็นว่าไม่ได้มีความผิดอะไรร้ายแรงถึงขั้นต้องไล่ออก อย่างมากก็แค่ตักเตือนค่ะ แล้วนี่คุณพดาชมัยมาที่นี่เพื่อที่จะบอกให้ดิฉันไล่คนงานออกเท่านั้นเหรอคะ
ฉันจะมาทวงหนังสือสัญญา
สัญญาอะไรคะ
ตีหน้าซื่อจังเลยนะ ก็หนังสือสัญญาที่แกบอกว่าจะไม่แต่งงานกับกฎไง
ดิฉันบอกแล้วไงว่าได้ให้คุณกรกฎไปแล้ว
โกหกโกหกหน้าด้านกฎบอกว่ายังไม่ได้หนังสือสัญญาเขาไม่รู้เรื่องอะไร
ดิฉันได้ให้คุณกรกฎไปแล้วค่ะ และคุณกรกฎก็เผาหนังสือต่อหน้าดิฉัน
กฎเขาไม่มีทางทำอย่างนั้นกับฉันเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปทวงถามคุณกรกฎเอาเองแล้วกันค่ะ
แกต้องการให้ฉันกับกฎทะเลาะกันน่ะ ฉันไม่มีทางเชื่อแกหรอกนะ เอาหนังสือสัญญามาเดี๋ยวนี้ เอามา เอามาเดี๋ยวนี้ นางละอองดาว ฉันบอกให้เอามาไงล่ะ
คุณพดาชมัย ถ้าทางจะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
นี่แกจะไปไหนอะนางละอองดาว นางละอองดาวหยุดเดี๋ยวนี้ดาว นางละอองดาว ฉันบอกให้หยุดไง หยุดเลย เอาหนังสือสัญญามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
คุณจะเอาอะไรจากดิฉันอีก ดิฉันบอกแล้วไงคะว่าหนังสือสัญญาถูกเผาไปแล้ว
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกที่จับคุณกด แล้วก็จับผู้ชายทุกคนด้วย เพื่อที่จะเลื่อนฐานะตัวเอง จากเด็กกำพร้าอันต่ำต้อย เป็นคุณนายมหาเศรษฐีอย่างนั้นใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณพดาชมัย
แกนึกว่าฉันไม่รู้เหรอ ทั้งกฎทั้งทัชชัยไหนจะเจ้าคำอิน และท่านชายสดายุอีก
ดิฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่ใช่
จะไม่เชื่อน้ำหน้าคนอย่างแกหรอก แกมันชอบโกหก ชอบประจบสอพอปั่นหัวผู้ชายเล่น นี่ ไป
โอ๊ย
ออกไปได้นะถ้าเกิดคุณไม่ออกไปฉันไม่เกรงใจจริงๆนะ
ตายแล้วโอ๊ย
แก ฉันจะบอกคนเกิดให้ไล่พวกแกออก เอาสิ ฉัน ให้ไปฟ้องเลย แต่ก่อนออกเนี่ยฉันขอเพ่นกระบาลคุณสักทีเถอะจะได้มีเรื่องให้ถูกไล่ออก
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่เอา
ไม่เอาอย่าห้ามค่ะคุณดาวอ้อยทนไม่ไหวจริงๆค่ะไอ้คนพวกนี้มันพูดดีๆกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะคุณดาว
โอ๊ย
เอาไป
โอ๊ย ไม่ทำอย่างนี้นะโอ๊ย
ออกไปให้พ้นเลยนะแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกตราบใดที่อ้อยคนนี้มันยังอยู่อะ
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง